ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีบทสวดดีๆมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นบทสวด พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกค่ะ ซึ่งพระคาถาเนี้ย ก่อนสวดทุกครั้งขอให้ทุกคนรำลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิจนถึงองค์ปัจจุบันเลยนะคะ ซึ่ง พระคาถาเนี้ยจะมีประมาณ 12 บท ซึ่งค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้สมาธิแล้วก็ตั้งใจในการสวดบทนี้มากๆเลย เพราะว่า ตัวพระคาถาเนี้ยจะ ค่อนข้างอ่านยากท่องยากนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสวดทุกวันแล้วจะค่อนคล่องเลยแหละนะคะ ปากมันจะไปเองเลยนะคะ ข้างหลังจะมีคำกรวดน้ำด้วยนะคะ อย่าลืมกรวดน้ำด้วย แล้วก็สามารถอุทิศบุญบารมีให้กับญาติพี่น้องคนที่เจ็บป่วยได้นะคะ